เดี๋ยวมาถ่ายดิ
นี่ครับเอาปลายกสะดุ้งมือนี่
ยกให้พี่น้องเบิ่งเอา
เอาแล้วครับบ้าน
คำมืดแล้ว
ปลากดไง
โอ้ยผสมดินใบพะเยนสวัสดีครับ พระจับไทยอีสานบ้านเฮาบ้านนาสวนบ้านกินมาเที่ยวกับผม
มือนี้พามาหยัง
มาจมสะดุ้งมานี่
มาเจอ
หาปลา
ไปยกอยู่อัน ยกอยู่อันป่ามะคือ
ไปเบื้องมาสั่น
เอาไปกับไปตัวครับมาบ้านนี้ พามาเบิ่งเพิ่น ยกสะดุ้งปลาครับผม
ของเพื่อนก็ได้ ปรากฏไง ของมือข้ายังถือยังเพื่อนก็ว่า
ครับบ้านนาสวนพากินพาเที่ยวพามายกสะดุ้งครับมื้อนี้เบิ่งเอา เบิ่งสะดุ้งเด้ออย่าเบิ่งกอกยา
กอกยาคือผู้เฒ่านี่ละ
<laughs> ลูกเมียบ่มีหยังเด้มาสูบยาพันข่อยก็งึดคือกันเด้อนี่
ย่ำกวางกับกวางแล้วนะ น้ำโดดแล้วครับมาแล้ว
หุ่นเอาโดดแล้วครับไป
เอ้ยมึงพักละบัน
นี่ด่างตาแก้วไปตักน้ำนี่เละๆ
มาเนี่ยตักเลยนี่ด่างนี่ เอาตักให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
แม่งบานนี่พ้นล่ะ
นั่นละนั่นไปเบิ้งวันตอนมันเต้น
พักล่ะเอาเบิ่งครับบานนี่
ดูนะครับให้ทีมงานพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งสมใจเลยครับมื้อนี้ครับ ว่าโอ้ยถ่ายข้าแต่กินข้าวว่าซั่นบ่เห็นปลาจักเทื่อบ่พาไปหาว่าซั่น
โอ้ยบนน่ะ เป็นไงครับบาน
นี่แหละครับ มื้อนี้พาไปหาแล้วครับโอ้ปลามาบาดแรงครับผม เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องปลาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ทางบ้านมีบ่จังซี่ ถามบอกเพิ่นแหน่
นี่ว่ากันบ่มีกับมาพี่ละมาอยู่บ้านน้องเสียงเพียงยังหลายป่า
นี่ ยังว่ายังว่างอยู่ในนี่ก็ได้
โอ้ยสวดชิ่ง
หัวใจสี่ห้องนี่เบิดชูห้องยัง
มัดตัวห้องยังมัด
<laughs> ยังบ่ได้แบ่งให้ไปจักเม็ด เอาเบิ่งดู
ตัว เบิ่งครับเบิ่ง
อย่าโยกแห้งหลาย มันสิได้ยกแค่ทื่อเดียวเด้ <laughs> ตักเอารถเป็นหยังหัวหน้า
เดี๋ยวมันมาก่อน
เนาะ สอนครับผม เอ้า ทางคุณนอนเอ้าบาดนี้นอนเบิ่งสะดุ้งบาดนี่
นอนเบิ่งงานละ
ปลาแตกสวดๆอยู่นี่เบิ่งดู เบิ่งบาดนี่ครับผมบาดนี้คักครับ เอาเบิดนะ
เอาคือว่าปลดเอาซุ่มปลากันแย่งปลาอย่างวะ
มันลงไปบ่ได้เนาะ พูนครับโอ้ยปลาถือบาดยามแมลงครับผมโอ้ยถือปลากดติปลากดใหญ่ติ
ปลายังว่าโอ้ปรากฏ กดไงกดไง
เอาเจ้าคือหมานเถอะพ่อใหญ่
โอ้ต้องห่วง
ปลาถือปลากดใหญ่ครับผมเบิ่งเอา
เล่นการเลยนี่
เบิ่งดูครับบาทนี้ครับพี่น้อง
สองตัว
คักบาทนี้ครับปลาเข้ายามมื้อแลงครับพี่น้อง
มาเลี้ยงเถียกหลายเลยนี่ ปรากฏ
มายกเลยยามมื้อแลง เจ้า
อ้าว
บาดเบิ่งดูครับผม
บาทนี้
บาทนี้ครับโล
ไม่ว่าจะโลแล้ว
บาทนี้บาทโลเลยครับผมพี่น้องเอ้ย เบาจับ
หมานว่าบัน
จังสี่แล้ว
หากินมัน
เดี๋ยวเบอร์โทร กสิทิมไว้อยู่ข้างล่างนี่ละ ติดต่อเราโดยตรงเลย ทักเฟซทักไลน์ได้ ไม่จังสีหน้าหลายได้อครับนี่
ว้ายบ่ต้องห่วง เฮ็ดเป็นบิน
<laughs> หน้าปังหน้าปีปลูกข้าวโพดเผาถ่านครับ
ไป เอามันไว้เนี่ยนะ
อยากให้เราได้เมียก็
บุกตัวเนาะจักอยู่ไหม
ฮะ
ไล่ข่าวออกกันแม่ล่ะนั่นน่ะไล่
นะครับ
เดี๋ยว
ข่าวออกว่างลง
ไล่นี่ไล่นี่กัน
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวล็อก
เอาไว้ก่อนจะห่วงไล่ปลามันบดหนีไปใส่ดอกมันตักได้เหรอ อู้ยหามึงเอ้ยกล้องก็ได้เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่ตัวปลาเบิ่งเงาบาดนี่ เอา
ตรงไหน
ตัวพระเอกเลยนี่
โตมือเศร้านะ
โอ้ยเป็นไงครับ ต้องห่วง หากินมัน
เอาบาดนี่
บาดเอาลงบาดวิธีเอาลง
เอาลงเอาลงครับผมเอาเราจะเอาลงให้เบิ่งครับ
นี่ครับ เขาจมแล้วเขาก็ลงสิแล้วครับ นี่ละปล่อยลงให้จับเชือกตัวนี้
ไว้มันลงแห้งสิ
ปล่อยมันลงแห้งปล่อยลง
ลงบ่ได้ขาเขาสิหัก
เอา
ปล่อยลง
พัฒนาขา
คอยลง
เขาเก่า
คอย ยังไม่ได้ซ่อมอยู่เอา
ประกาศขายปั่นปลาซ็อกเกอร์เจ้า
เบิ่งปะเบิ่งบาทเทครับบาทนี้ป๊อดบาทนี้ครับ
แล้วเชือก
ของแต่พ่อถือกูติ
บ่ค่อยถือบาทละสองก็มี ถึก
ปลาอีเปียงไงไหม
แต่ว่าป่าเรื่องมันป่าตัวใหญ่เลย
ปลาอีเปียงปลา
ป่าอีแป้งปลาตะเพียน
อีไข่ ปลากด
เอามาแล้วบาทนี่เบิ้งบาทนี่ครับเรายกให้เบิ้งแล้วสมใจยากเลยครับพี่น้อง บอกหลายเทื่อแล้วว่า เราสิพามายกสะดุ้งว่าซั่น
มันค่ายากเวียกยากงานนี่ล่ะ มื้อนี้ครับปั้นเตาถ่าน
ยากตายแต่น้ำเต่าท่านนั่นล่ะ
เอามาแล้วครับบาดนี้
เอามื้อนี้ก็เลยมาคำอีกเอาเต้นเต้น
เต้นแล้วเต้นแล้ว
เต้นสวดสวดบ่
เต้นแล้วบ่เต้นคนเต้นนี่
<laughs> ย่างดีๆเด้อตกน้ำนี่เด้อ ข่อยบ่ซอยเจ้าเด้อ
บาดนี่งามคักก็บาดนั่น
เต้นคักขนาดครับยามมื้อแลงบาทนี้ บาทนี้คักอยู่ครับผมบาทนี้ บาทปลาเข้าครับ เอาเบิ่งไปน้ำกันครับผม
เอาว่าแต่ไทย ไปหาหนึ่งเขาให้ไม่กินก็ไม่ ไม่แก้มเปิดไหม
อ้าวช็อกเกอร์ไงมัน
จ็อกเกอร์ไงครับผม
ถุงก็อยู่นี่เด้อนี่
เออ
หวยอยู่นี่ล่ะน้ำเสียกันฝนนี่ล่ะ เดี๋ยวยังกับพากันหาเก็บเอาเมียกิน
เอาเบิ่งดูมัน
ยางไปยังเอา
พุ่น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 ครับผมโอ้เอา เอา ครับครับพี่น้อง เฮ้ย บาทนี้บาทละเป็น10พุ่นละเนาะ มันบออกเนาะซุ่มนั้น มันตายค่าละครับปะตายค่าเลยล่ะครับพี่น้องบ่ได้สนใจเลย สนใจแต่ซุ่มเอาง่ายเอาง่ายๆเนี่ยซุ่มได้เอายากก็บ่เอา
มันค่าอันนี้
มันค่าอยู่
มันบ่อยากมาก
โอ้ยบัก
นี่ยังน่ะบอกช็อกเกอร์
จ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์ครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นครับพี่น้องเอาบาทตักปลาบัดนี้พี่น้องเอาเบิ่งกันเอา
เฮ้ย
เบิ่งเอาโลดบัดนี้
แต่มันก็คอละเสียงนะ
เอา
เอาซ็อกเกอร์เนาะ
ซ็อกเกอร์ก็เอาขึ้นมา <coughs> โอ้จามปิดเลยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ บ่ได้บ่ได้ติดติดมัน บ่ได้
บ่ได้ก็ปล่อยมันไว้ก่อน
ใส่บาทนี่ครับผม
ตัวใหญ่ครับ
จะเกิดไง โอ้บาทนี่ก็คักอยู่ครับผม
ยังแดงครับยังแดง
บาทนี่ก็คักโพดคัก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 เอ้า บาทนี้บาท บาทนี้บาทละ4บาทละ5บาทละ10พุ่นละครับผม
คนเดียว
บ่หาแต่ไปว่านแหยากตัวนี้
โยมมาเลย
โจมเอาเลยครับมื้อนี้ครับปลามันง่อมครับผม มันฝนตกว่างสองมื้อว่างยาเนาะ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมายกครับผมเอา บ่าวจับจัดให้ครับ จัดให้สมอยากเลยครับผม ปลาปึ้ง นี่ปลาปึ้งคือได้ติดตัวน้อยเนาะปลาปึ้งเนาะ นี่ครับปลาปึ้ง บ่แม่นอันนี้มันบ่แม่นปลาอันนั้นนี่เนาะ อันนี้บ่แม่นปลาสวายเด้ปลาปึ้งครับผม
ปลาปึ้งมันมีจุด
เอา แล้วครับผม ลงอีกแล้วสะดุ้งไงครับเอาเบิ่งเอา
จมอีก2 บาทครับผม
เอา2 บาทครับถ้าเบิ่งนำกัน
เพียได้ปลากดไง เนี่ยต้มแรงครับ แต่นี่เฮาได้แล้วล่ะกระเปียไว้แล้ว ปิ้งกับตำทั่วที่เฮา
เอาได้ จัดไปแน่ครับ
เวียดยากงานพี่น้องเอ้ย กินกับไฟครับขวดต่อท่านกันเลย
<laughs>
ขวดเดียวไหม
นี่ครับเอาปลายกสะดุ้งมือนี่ คักครับพี่น้อง เบิ่งดู
นี่พี่น้องนั่งเอา
ปลาเป็นๆเลยนี่นะครับ
ได้มันแล้วเฮาก็มาขังไว้แล้วครับ
นี่เด้
อันนี้แยก ปลาขาว ซุ่มปลาขาว
อันนี้
นี่เป็นแยกซุ่มนี่เป็นพวกปลากดนี่ ปลากดปลาบู
ปลาตอง
ปลาตองกาย
คักคักครับพี่น้องปลา สะดุ้งไง ยกให้พี่น้องเบิ่งเอา
เอาครับบ้าน
ค่ำมืดแล้วล่ะ
ครับมืดแล้วฮะ
ทุ่มหนึ่งแล้วครับพี่น้องจะได้ปิดกล้องแล้วครับเบิ่งบาทนี่แหละครับ เอา นี่แหละยกสะดุ้งไง
ปลาไงเด้อบ้าน
ไปบัดนี้ เบิ่งน้ำกันครับ
โดดแล้วโดดแล้ว
โดดแล้วครับผม
นี่ก็
ว่าอัดบาทนี่ครับ แห้งมือนี่แห้งได้ตัวปลานี่ครับผม เอา แห้งมือแห้งคักครับ พี่น้อง เอาปุ่นน่ะปลาเต้นดึบดับดึบดับเลย
บ่เห็น
เอา เริ่มแล้วบาทนี่
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วตักเอารถเป็นยัง บ่าวจับตักเอารถเป็นยัง
เดี๋ยว คันหน้าข้างเดียว
เอา บ่าวจับพา ยกสะดุ้งครับมื้อนี้ครับผม
ยามแลงครับยามเว้นข้าเฮ็ดเวียก
ใครเฮ็ดเวียกเลยมายกยามมื้อแลงยกเบิ่ง โอ้แต่คักเนาะอันนั้นปลาบูติหรือปลาหยังพุ่นน่ะ
เอ๊ะ
ปลาจ็อกเกอร์ติ โอ้จ็อกเกอร์ครับผม
จ็อกเกอร์ ตาย
แต่ว่าจ็อกเกอร์หลายนี่ปลากระแยง
เนี่ยครับ บัวดอกน้ำ
ครับเอาบาดคัก ยามมื้อแลงนี่คือสิถือปลาคัก เนาะ
แม่น
แลงนี่ ขึ้นนี่คือถือคักครับปลากระแยงครับเอาให้พี่น้องเบิ่งดูปลากระแยง
ทางเงี้ยง แต่ว่าต้องคอยยับ คอยจับมันอยู่ปักมือครับ
บาทนี่ครับ มื้อนี้บ่าวจับพาพี่น้องมา
โอ้ หลายขนาดเลย
ยกสะดุ้ง นี่ปลากระแยงครับบาทนี้ครับเอา
ปรากฏตึง
ปลากดเด้ โอ้ ปลากดน้อยครับ โอ้บาทนี้ก็เป็น10อยู่ครับผม
อ๋อ เร็วเถอะ ค่าตาเนาะ
ค่าตา
เอา ไม่มีแล้ว
ใส่พี่น้องเบิ่งดูบาทนี่ บาทนี่ครับบาทนี่ให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวไปชกเกลือกัน
บาทนี้ก็ได้อยู่ได้ล่ะพี่น้อง ปลาจ็อกเกอร์เพิ่นก็เอาไว้เฮ็ดปุ๋ย
นี่นะครับ
นี่ครับบาทนี่
โอ้ครับอยู่เด้
บาทซำนี้
เดี๋ยวอยู่บาทนึงครับ
เอาเหลืออีกตัวนึงครับผม
กินแรงครับกินแรงตัวนึง
กินแรงครับ เดี๋ยวเอาสะดุ้งให้พี่น้องเอาสะดุ้งลงให้พี่น้องเบิ่งด้วย นี่ครับสะดุ้งใหญ่ ลงครับ ตัวแรงอะยกเมื่อคืนล่ะตัวแรง
นะ ก็ไปแรงเกิดป่าใหญ่เด้
ยามคืนมันบ่เห็นสะดุ้งเนาะ
บนใหญ่เด้
มีแต่ปลา สะดุ้งใหญ่ลงครับผม เอา เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งอีกจัก
บาทนึงเนาะ
อีกบาทหนึ่งเนาะ จังปิดคลิปครับผม <coughs> จังอำลาพาจากกันมื้อรุ่นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมายกให้เบิ่งใหม่
แม่น มื้อรุ่นจังว่าจบไหมครับ
ครับ มันนี่ยก
นี่ครับผม
นี่สิเอาเมือกิน
นี่สิเอาเมือปิ้ง
ส่วนขายก็ต่างหาก นี่ครับพี่น้อง ปลา อันนี้ก็มืดแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ว่าสิได้หรือบ่ได้ ลุ้นนำกัน เอาไป พาพี่น้อง
ครับผม จมอีกบาทนี้บาทสุดท้ายครับผม แล้วก็จะเอาไว้นี่ละ สิกลับบ้านครับ มันค่ำแล้ว
ไป ทุ่มแล้ว มืดแล้วครับผม ไป เอาเบิ่งนำกันเลยครับ <coughs> บ่าวจับพามายกสะดุ้งมานี่ สะดุ้งใหญ่
ค่ำแล้ว บ่ได้เอาไฟมาเนาะ
มืดแล้ว มานี่ ไปพี่น้อง เบิ่งนำกันเลย โอ้ย ถืกคักครับ บาดนี้ก็ได้
ยังถืกครับ
แฮงค่ำแฮงถืกครับ อุ้ย แตกสวดๆ เลยครับผม
ค่ำยังถืกหลาย
พี่น้องเบิ่งดู พุ้นน่ะ ปลาเต้นครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เอา บาด เอา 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 บาดนี้ เอา เอา เอา
โอ้ย
เอา
เถือก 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 มาจม คัก มาจมเลย เถือก ไฟมา เดี๋ยวไฟมาจม
อุ้ย
โอ้ย เถือก เถือก
ครับ ครับ เบิ่งลูกปลาครับผม พี่น้อง เอา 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 ตักเลย
พอว่าสิเมียแล้ว เมียแล้วมาจมเลย ฮะ
เข้าบ้านแล้ว
มันค่ำ มันค่ำ
อ๋อ ตักเลย เอาจับตักเลย
เดี๋ยวครับ คิดหน้าเดียวกัน คิดหน้าทางเดียวกัน มา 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 ไป ไป มาเอา
นี่ดิ เดี๋ยวหยก
ผู้ใดมาเอา
โอ้ย ออก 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 ออก
โอ้ย สะดวก บอกเพิ่นไปเอานำหลานน่ะ มันยกหลานยกอยู่หั่นล่ะ ไปเอาโลดว่าซั่น
ยังบ่เห็นไผมาอยู่เด้แม่
เห็น เห็นแต่ไฟไหว
เห็นแต่
เพิ่นบ่เอาแม่นบ่
จักแล้วบ่เห็นผู้ใด
แม่น
เห็นแต่ไฟไหว
มาเอาให้ย่าสวนก็หา
เออ
นะ
บ่ได้มีของแถมบ่ได้นี่
สูบ
ของแถมหลายโพด
บ่ปรากฏไหม
คนน้อย
มืดแล้วครับพี่น้องบาทสุดท้ายแล้วนี่
เฮ้ยไม่ได้ด่าไว้นอนเจ้าเลี้ยง
คนนอนเก่าไปยกไว้ว่าญาติน้ำมันเสีย น้ำตามันตาย
แม่มึง
ไปยกไว้จัก ถังสีนี่ละ
ครับ โคตรมันเหลือแท้บ่ชกเกลือไหม มันเป็นปลาคอเป็นไง
คืนนี้ถือคักอยู่เด้อคืนนี้คิดว่า คุณอาปาพี่น้อง พี่น้องปองไปสู่คู่สู่คน เบิ่งเอา
โอ้ยตาก็ไปป่ากินได้ก็บ่เนาะ เบิดเอาโลดโอ้
<laughs>
อยากมากมันมานำบ่
เจ้าเพื่อสิไปลุมเอามันไปให้หยังมันปวดเจ็บตักมาหนักมันปวดหลังปวดเอวให้หยังมัน
เอา <laughs> เอา
เอาเห็นละ
เอาฮอตป่าจ็อกเกอร์
เจอกัน
<laughs> สอนคัก เอาเบิ่งบานนี้ครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งดู
บ้าน
เก็บจ็อกเกอร์ออก เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่ง
ครับพี่
ไปทางคุณครับผม ไปบัดนี้ เปลี่ยนกะแล้วบัดนี้
เอาเด้อช็อกเกอร์ครับ ตัวละบาทก็ขายบาทนี่
<laughs>
คนงามเด้
สามตัวบาทก็ขายให้เพิ่นโลด <laughs> คันมีคนซื้อ
นี่แล้วครับนี่
นี่ครับพี่น้อง
แล้วแต่ผู้ซื้อเป็นว่าสั่นตัว
โอ้ยปลาครับพี่น้อง
ครับ
เอาไปบาทนี้
ไปครับผม
บาทสุดท้ายปิดคลิปนะครับเอา
สำหรับมื้อนี้ครับพามาจมสะดุ้งนะครับผม พอจับบ้านหน้าสวนมากินมาเที่ยวไทยอีสานบ้านเฮาครับผมมากับบ่าวเจ๊กนี่แหละ
ครับ
มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ Subscribe นำ
เดี๋ยวสิพามายกไหม
แม่นมื้อใดมีโอกาสผมนะครับ ปลาเนี่ยเขาอยู่ว่าตายสิบ่ ขอบคุณนะ
เอาไป
โอ้ยกินเหมือนกับห้องเนี่ย
ใส่
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ไปปิ้งก็ตำบักหุ่ง
เอาบัดนี้ใส่ถุง ฟ้าว <laughs> มืดครับคักหลายก็ได้
เงือดไหลสั่นแห้งแท้บ่
เออด้วยเห็นไหม ไปบ้าน ไป ตอนว่างโทรศัพท์ที่แรกเขาว่าจะโทรหา สามเที่ยบ่ดิบ่รับเขาว่าจะว่าไปทาเขาแน่ข่อย เอาอีกรอบนึงว่าจะนั่งคนไป เห็นตา ว่า มีมอเตอร์ไซค์อยู่บ่วะ
ไปเบิ่งปิ้ง ไปกินข้าวนำกันพี่น้องเอาบาทเนี่ย
ปิ้งปลาครับโอ้มันขนาดแล้ว ปลาเฮามัน2 โลอยู่นี่ นี่ปลากระแยง
อันนี้ปล่อยสาเองปลาพึ่ง
แม่นว่าจะไปปล่อยมันยั่งบ่
ไปกันเนี่ยเฮาเข้าบ้าน
ไปสายก่อน ไปก่อนพี่น้อง